ลีน่าจังไม่รู้เรื่องจัดฉากถูกหวย ยี่สิบสี่ ล้าน ลั่น บทลูกชายเพชรพันปีแฉ เป็นสคริปต์จากณวัฒน์
ยืนยันว่าที่ถูกหวย ยี่สิบสี่ ล้านไม่ได้ถูกจริง เป็นการเซตกันขึ้นมาเพื่อการตลาด โดยมีหงทองเป็นผู้นำเงินมามอบเป็นส่วนหนึ่งของคอนเทนต์ โดยที่มีคุณแม่ผมร่วมด้วยและอาจารย์รินลดา หมอดูพยากรณ์รู้เห็นเป็นใจมาก่อน แนะนำแม่ผมให้ฝันเป็นเรื่องเป็นราว แล้วเอาบิ๊กเอ็มมาเกี่ยวข้องจะได้โปรโมทเพื่อการตลาดมากขึ้น ซึ่งคุณรินทำคลิปรับเงินหกล้านที่โรงงานคุณแม่ผม โดยจะนำคลิปมายืนยันว่าถูกจริง คุณลีน่าจังก็รู้ว่าไม่ถูกจริง ทำหน้าที่รับจ้างคอยเชียร์ คอยชม จะ จะมีหน้าที่คอยด่า เขาจ้างคุณ คุณก็ทำเพื่อเงิน คุณก็พูดไปเรื่อย
ลีน่าจังปัดรู้เห็นจัดฉากถูกหวย ยี่สิบสี่ ล้าน โดนลูกชายเพชรพันปีแฉ เป็นสคริปต์จากณวัฒน์ ด้านเพชรพันปี เครียดจนถูกหามส่งโรงพยาบาล หลังโดนลากไส้ ผู้เสียหายแฉยับ ขายเพชรไม่ตรงปก พลอยปลอม ทองน้ำหนักไม่ถึงตามที่ไลฟ์สดโฆษณา แนะให้เลิกแถเลิกโกหก ออกมายอมรับความจริงจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ ซี อี โอ วี หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ ออกมายอมรับว่าจ้างคนมารีวิวถูกรางวัลที่หนึ่ง ทำให้เรื่องนี้ลุกลามไปจนถึงบิ๊กเอ็ม ต้องตั้งโต๊ะแถลงกับบอสณวัฒน์อิสรไกรศีล โดยบิ๊กเอ็มได้ระบุว่ายอมรับว่าโง่เอง โดนหลอกให้เป็นแพะรับบาปสร้างกระแสถูกรางวัลที่หนึ่ง ความจริงแล้วได้เงินแค่หลักแสนเป็นค่าสปอนเซอร์ในการจัดงานคอนเสิร์ตขณะที่เพชรพันปีเจ้าของร้าน ที่เป็นคนแบ่งลอตเตอรี่ให้บิ๊กเอ็มก็ออกมาไลฟ์สดพร้อมระบุว่ากราบขอร้องผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ด น้องบิ๊กเอ็มเป็นเด็กดี ไม่ได้ทำอะไรผิด หนูชั่วเอง หนูเลวเอง วอนให้โอกาสน้องได้ไหมคะ ได้โปรดค่ะ ขณะเดียวกันอาจารย์รินลดาชัยหมื่น หมอดูชื่อดัง นำผู้เสียหายที่ซื้อเพชรจากดอกเตอร์เพชรพันปี แต่กลับได้สินค้าไม่ตรงปกตรงสเปคที่โฆษณาไว้มาแถลงข่าว โดยมีผู้เสียหายทั้งที่ซื้อเครื่องประดับและกล่องสุ่ม รวมถึงกิจกรรมอื่นๆ ประมาณ แปดร้อย คน มูลค่าความเสียหายมากกว่า สิบ ล้านบาท โดยอาจารย์ลินลดาบอกว่าตนเป็นลูกค้าเพชรพันปี ในฐานะที่มีการซื้อขายนาฬิกาปาเต้กันครั้งแรก จากนั้นก็มีการสั่งทำเครื่องประดับประเภทกำไล จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ มาทราบว่าดอกเตอร์เพชรพันปีถูกรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาก็มีการพูดกันเรื่องตัวเลข เนื่องจากตนก็ชอบเล่นหวย และดอกเตอร์เพชรพันปีก็นำหวยมาโชว์และชักชวนให้ตนเล่นหวย พร้อมกับให้นำเอาสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาให้ตนถ่ายรูปและโพสต์ในเพจส่วนตัวเพื่อเรียกยอดไลค์ ซึ่งมีคนติดตามกว่าแสนคน อาจารย์ลีลดากล่าวอีกว่าแต่ผลที่ได้รับกลับพบว่าเพชรพันปีมียอดผู้ติดตามเพิ่มเติม ขณะที่ตนถูกสมาชิกตั้งคำถามว่าถูกหวยจริงหรือไม่ ตนก็ได้ชี้แจงว่าตนไม่ได้ถูกหวย แต่เพชรพันปีเป็นคนถูกหวย ส่วนที่มีบิ๊กเอ็มเข้าไปเกี่ยวข้องนั้น เริ่มแรกตนและสามีได้ทำธุรกิจสบู่ร่วมกัน และหลังจากนั้นเพชรพันปีก็ได้ติดต่อขอซื้อสบู่ พร้อมมีข้อแม้ว่าบิ๊กเอ็มจะต้องมาส่งสบู่ด้วย จึงพาบิ๊กเอ็มไปพูดคุยกับเพชรพันปี จึงมีการตกลงกับบิ๊กเอ็มให้ร่วมทำกิจกรรมร้านเพชรดังกล่าว ต่อมาเลขาของเพชรพันปีได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมระบุว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรเป็นอะไรสังคมก็ยังตราหน้าเราว่าเป็นคนผิด เป็นคนชั่วไปแล้ว เขามองว่าเราเลว เราสร้างภาพอยู่ดี ขณะที่คุณโอ๊ตแอดมิดเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ เจ็ด มกราคม เป็นลมร่างกายอ่อนแรง เนื่องจากไม่ได้ทานข้าว ไม่ได้พักผ่อนตั้งแต่เกิดเรื่อง ตอนนี้รอผลสแกนจากเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เพราะคุณหมอสังเกตเจอสิ่งผิดปกติในช่องท้อง สู้แล้วเอาความจริงมาพูดและเอาหลักฐานมาประกอบ เมื่อเราเคลียร์ตัวเองแล้ว สังคมมองแบบไหน ตัดสินแบบไหน ให้เขาตัดสินเอง เราไม่สามารถบังคับได้ สู้นะ บอส ตื่นมาแล้วค่อยคิด หนูเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นภาพคุณเลขาพาคุณเพชรพันปีไปแอดมิทที่โรงพยาบาล นอนให้น้ำเกลือ ส่วนตัวเลขาก็มีเลือดไหลที่จมูก เนื่องจากแกนจมูกอักเสบ หลังจากนั้นลูกชายของโอ๊ตเพชรพันปี ได้อัดคลิปออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยลูกชายเพชรพันปีบอกว่ารู้รายละเอียดทุกเรื่องและมีหลักฐานบางอย่าง ยืนยันว่าที่ถูกหวย ยี่สิบสี่ ล้านไม่ได้ถูกจริง เป็นการเซตกันขึ้นมาเพื่อการตลาด ล่าสุดคุณลีน่าจังเปิดเผยว่าสิ่งที่ลูกชายของเพชรพันปีโพสต์ใน เฟซบุ๊ก คือสคริปต์ที่คุณณวัฒน์เคยเขียนให้เพชรพันปีออกมาพูด แต่คุณเพชรไม่ยอมทำ จึงนำไปให้ลูกชายเพชรพันปีพูดแทน ซึ่งเพชรพันปีเคยเล่าให้คุณลีน่าจังฟังว่า ลูกชายคนนี้เป็นลูกสามีเก่า ไม่ได้อยู่ด้วยกัน และไม่ทำงาน ชอบมาขอเงิน โดยเพชรพันปีเคยเตือนลูกชายไปแล้วว่า อย่าไปพูดพาดพิงคุณลีน่าจัง ส่วนที่ลูกชายเพชรพันปีบอกว่า คุณลีน่าจังรู้ความจริงอยู่แล้ว ก็เป็นการใส่ร้าย ความจริงคือคุณลีน่าบอกว่าตัวเองแค่รับจ้างรีวิว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไลฟ์สดไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ส่วนลอตเตอรี่จะมีการถูกจริงหรือไม่จริง ตัวเองก็ไม่รู้ เพราะเอาข้อมูลจากข่าวมาเล่าต่ออีกที ในข่าวบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็เล่าต่อไปว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแค่นั้นเอง ล่าสุดบอสณวัฒน์ได้โพสต์ข้อความพร้อมระบุว่า งือ ถูก ซึ่งในโพสต์เป็นภาพของเพชรพันปีเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง